The Truth เจาะลึกจริง
ผบ.ทร.ฮึ่มแรงค่ะ พร้อมปกป้องอธิปไตยพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูดขณะท่านใหม่จวกเลวทั้งนายขี้ข้าท้าภูมิธรรมนพดลฟ้องมา การลงพื้นที่ของผบ.ทร.ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการส่งสัญญาณในระดับหนึ่งค่ะว่าฝั่งกองทัพเตรียมพร้อมปกป้องชาติ ท่านใหม่ออกตัวแรงค่ะจวกทั้งภูมิธรรมนพดลหลังผุดวลีคลั่งชาติทำคนไทยแห่ไม่พอใจค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่มีความพยายามยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในยุคของนายทักษิณชินวัตรที่รัฐบาลปัจจุบันจะนำมาเป็นเครื่องมือในการแบ่งผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเลนะคะซึ่งมองว่าไทยจะเสียเปรียบการปักปันเขตแดนทางทะเลค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเกาะกูดจังหวัดตราดและก็การที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะว่าอย่าคลั่งชาติปั่นเขตแดนยิ่งเป็นการจุดไฟที่ลามทุ่งไปกันใหญ่ค่ะล่าสุดทางด้านของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือท่านใหม่ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความสุดเดือดค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะโดยมีรายละเอียดว่าคนรักชาติและคลั่งชาติสำหรับนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนที่จะมากล่าวหาว่าประชาชนผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ว่าเป็นพวกคลั่งชาตินั้นก็ควรจะสำรวจสำนึกและตั้งคำถามต่อรัฐบาลตัวเองด้วยว่ากำลังขายชาติอยู่หรือไม่การปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนหรือสมบัติของชาติเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบ ส่วนการปกป้องคนชั่วขายชาติขายแผ่นดินโกงชาติโกงแผ่นดินนั้นเป็นหน้าที่ของขี้ข้าชั่วช้าพอๆกับนายเลวๆของมันใช่หรือไม่นายนพดลและพรรคเพื่อไทยอยากจะฟ้องก็ฟ้องประชาชนคนคลั่งชาติได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เห็นการขยับตัวของกองทัพเรือครั้งแรกค่ะหลังจากที่ประเด็นเกาะกูดกำลังถูกพูดถึงอย่างดุเดือดโดยในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทางด้านของพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ห่างไกลต่อไปทั้งนี้นะคะผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวให้โอวาทกับกำลังพลของหน่วยตอนหนึ่งนะคะบอกว่า ขอบคุณกำลังพลทุกนายที่เสียสละต้องห่างจากบ้านจากครอบครัวที่รักมาประจำการอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติให้คงอยู่คู่กับประเทศตลอดไป แล้วจากนั้นค่ะผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยตนเข้ามาดูความพร้อมกำลังพลว่ามีความเป็นอยู่กันยังไงรวมถึงดูความพร้อมของยุทโธปกรณ์ในการเฝ้าตรวจและการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบส่วนกลางหรือหน่วยควบคุมที่เชื่อมโยงสู่ศูนย์กลางของกองทัพเรือซึ่งจะเห็นภาพพื้นที่ปฏิบัติการในพื้นที่ที่เราดูแลโดยได้ให้นโยบายไปว่าต้องทำอย่างไรให้มีความพร้อมซึ่งปัจจุบันความพร้อมถูกยกระดับขึ้นมาจากเดิมทั้งเครื่องมือแล้วก็คนให้มีความพร้อมในทุกจุดแต่สิ่งที่ยังติดขัดอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีระบบสนับสนุนต่างๆอย่างเช่นระบบไฟน้ำเป็นสิ่งจำเป็นก็ต้องทำให้เพียงพอกับความต้องการของกำลังพลด้วยพลเรือเอกจิรพลค่ะกล่าวอีกว่าสำหรับสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่เกาะกูดของกองทัพเรือมีหน่วยที่อยู่บนเกาะก็คือหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดแล้วก็นาวิกโยธินค่ะแล้วทั้งสองหน่วยเนี่ยก็ทำงานร่วมกันเพื่อดูแลพื้นที่ที่เป็นรอยต่อรวมถึงมีเรดาร์ดูแลพื้นที่ในทะเลนะคะเพื่อที่จะส่งข้อมูลไปยังส่วนกลางในภาพรวมทั้งนี้ค่ะยืนยันว่ากองทัพเรือมีความพร้อมมีความปลอดภัยประชาชนสามารถทำมาหากินในพื้นที่นี้ได้อย่างสงบสุขค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
อิงซวยอีกค่ะถูกยื่นกกต.สอบผิดจริยธรรมไม่ซ้อมรับเสด็จจนพลาดตีตนเสมอเจ้าเสื่อมเสียเกียรตินายกค่ะ นายเรืองไกรค่ะได้ส่งหนังสือถึงกกต.ทางไปรษณีย์นะเพื่อขอให้ตรวจสอบว่านางสาวแพทองธารกรณีจากหัวข้อข่าวนะเปิดโป๊ะที่แท้นายกอิงไม่ได้ร่วมซ้อมพิธีรับเสด็จจนเกิดเรื่องฉาวสนั่นพบแค่เดินทางมาตรวจตั้งแต่กันยาฟังขั้นตอนภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นค่ะก็มีรายงานเปิดเผยถึงความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีได้เกิดจากการที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมซ้อมพิธีตามข่าวน่าจะไม่ได้ร่วมซ้อมทุกนัดค่ะ นายเรืองไกรค่ะได้ยกมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อวงเล็บสี่ค่ะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและก็หัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด ค่ะระบุบอกว่าไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้เปิดเผยว่าช่วงนี้ต้องอยู่ที่บ้านบ่อยนะเวลาว่างเหลือเยอะจึงใช้เวลาดังกล่าวตรวจสอบข่าวสารบัญชีทรัพย์สินนักการเมืองและก็ข่าวนายกรัฐมนตรีซึ่งของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็มีข่าวออกมาให้ตรวจสอบอยู่เรื่อยๆนะวันนี้ก็มีได้มีการส่งหนังสือถึงกกต.ค่ะทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะเพื่อขอให้ตรวจสอบว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ค่ะหรือมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ค่ะกรณีจะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ วงเล็บ ห้า หรือไม่โดยมีข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายในคำร้องเป็นข้อๆดังนี้ค่ะข้อหนึ่งค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์หัวข้อกลัวไม่ครบนายกอิ๊งหนักใจเร่งถ่ายรูปทรัพย์สินยื่นปปช.ย้ำต้องทำให้ถูกกฎหมายนะคะลงข่าวไว้ส่วนหนึ่งว่าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าการเตรียมข้อมูลการโอนหุ้นบริษัทต่างๆก่อนยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะว่าตอนนี้ทางบริษัทช่วยกันดูนะว่ามีอะไรอย่างไรซึ่งต้องเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างค่ะข้อที่สองเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเว็บไซต์ของสถาบันทิศทางไทยนะคะในหัวข้อเปิดโป๊ะที่แท้นายกอิ๊งไม่ได้ร่วมซ้อมพิธีรับเสด็จจนเกิดเรื่องฉาวสนั่นพบแค่เดินทางมาตรวจตั้งแต่กันยาฟังขั้นตอนลงข่าวไว้ส่วนหนึ่งดังนี้ค่ะต่อมามีคลิปที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้ารับเสด็จด้วยและได้มีการเดินร่วมกับขบวนเสด็จแต่ถูกส่งสัญญาณมือให้นายกอิ๊งนะคะทราบเบาๆเรื่องการเดินล้ำแนวแถวเสด็จงานพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารคเรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมเป็นจำนวนมากค่ะทั้งนี้ค่ะภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะก็มีรายงานเปิดเผยถึงความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีได้เกิดจากการที่ไม่ได้เดินทางไปซ้อมนะร่วมซ้อมพิธีเนี่ยนะแล้วก็วงเล็บบอกว่าตามข่าวเนี่ยน่าจะไม่ได้ไปร่วมซ้อมทุกนัดนะคะข้อสามค่ะจากการกระทำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีตามข่าวทั้งสองข้างต้นจึงควรไปตรวจสอบกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและก็มาตรฐานทางจริยธรรมในมาตราและก็ข้อต่างๆดังนี้ค่ะเขาก็ยกมาบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตราหกองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้มาตราหนึ่งร้อยหกสิบรัฐมนตรีจะต้องวงเล็บสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วงเล็บห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะคะมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็มีชื่อผู้ที่ปฏิญาณนะคะขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการนะคะมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อวงเล็บสี่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบมาตรฐานทางจริยธรรมนะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ เก้า ต้องไม่ขอไม่เรียกไม่รับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในประการที่อาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ ข้อ สิบเจ็ด นะคะไม่ว่ากระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งข้อ สี่ ค่ะเขาระบุบอกว่ากรณีตามข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการระบุไว้ส่วนหนึ่งบอกว่าตอนนี้ทางบริษัทช่วยกันดูอยู่ว่ามีอะไรอย่างไรนั้นเนี่ยนะคะเป็นเหตุอันควรตรวจสอบเนื่องจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเคยแจ้งลาออกจากบริษัทต่างๆไปแล้วเหตุใดจึงยังมีบริษัทมาช่วยทำบัญชีทรัพย์สินซึ่งควรเป็นเรื่องส่วนตัวและการช่วยนั้นเนี่ยจะเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ เก้า หรือไม่นะอันเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ค่ะข้อ ห้า ค่ะกรณีตามข่าวเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ในข่าวมีการระบุไว้เป็นส่วนๆนะบอกว่าเรื่องของการเดินล้ำแนวแถวเสด็จงานพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารเรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมเป็นจำนวนมากหรือที่ระบุว่าทั้งนี้ภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก็มีรายงานเปิดเผยถึงความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีได้เกิดจากการที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมซ้อมพิธีนั้นเนี่ยกรณีการล้ำแนวแถวเสด็จพระราชพิธีและก็การที่ไม่ได้ไปเดินทางไปร่วมซ้อมเนี่ยนะคะจะเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ เก้า และการที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมซ้อมพิธีเนี่ยจะเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ สิบเก้า หรือไม่นะคะข้อ หก ดังนั้นกรณีตามข้อเท็จจริงจากข่าวทั้งสองข้างต้นจึงเป็นเหตุอันควรให้กกต.ตรวจสอบต่อไปว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีดังกล่าวทั้งสองเหตุการณ์นั้นจะเข้าข่ายมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่หรือมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นะกรณีจะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสี่ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือไม่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง